เราเผ่าไทย ต่างคนจากแดนไกล ต่างมารวมใจสามัคคีทุกหมู่เหล่า พวกเราพร้อมครั่ง
สวัสดีสวีดัตพบกับผมแจ็ควัชรพงษ์แก้วสะอาดกับช่อง Training with Jack อีกแล้วครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาตอบคำถามจากทางบ้านอีกเช่นเคยนะครับมีคำถามจากทางบ้านถามเข้ามาว่า เวลาที่เราปั่นจักรยานเนี่ยเราจะได้ออกกำลังกล้ามเนื้อส่วนไหนบ้างนะครับผม คำถามนี้ก็คือตอบสั้นๆง่ายๆนะครับก็คือกล้ามเนื้อช่วงล่างของร่างกายนะครับตั้งแต่เนี่ยครับตั้งแต่สะโพกตั้งแต่ก้นเราลงไปนะครับจนถึง เท้าเราว่างั้นนะครับอันนี้คือส่วนหลักๆนะครับที่ว่าได้ออกกำลังกายนะครับผมส่วนเจ้าตัว หน้าท้องตัวช่วงบนนะครับได้ไหมก็คือได้บ้างนะครับแต่ว่าไม่มากนะครับผมเพราะว่าเวลาที่เราปั่นจักรยานนะครับช่วงลำตัวส่วนบนของเราเนี่ยเราไม่ได้แบบว่าไปออกแรงกับมันมากนะครับอย่างการจับแฮนด์เนี่ยเราก็คือแค่ประคองไว้เฉยๆนะครับเราไม่ได้แบบว่าออกแรงอะไรมากมายนะเพราะนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อส่วนช่วงบนเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้ ออกกำลังกายเท่าไหร่พูดกันตรงๆนะครับผม ส่วนที่แบบออกเยอะๆก็คือช่วงล่างนะครับตั้งแต่ก้นลงไปนะครับก้นต้นขาน่องนะครับอันเนี้ยก็คือได้ออกกำลังกายเต็มๆนะครับผมแล้วคราวนี้ ส่วนใหญ่นะครับเขาจะบอกว่าพวกนักปั่นจักรยานครับถ้าไปดูหุ่นนักปั่นจักรยานนะเขาเรียกว่าพวกหุ่นพวก T-Rex นะครับเหมือนไดโนเสาร์ T-Rex นะครับ <laughs> สังเกตนะครับ T-Rex เนี่ยขาจะใหญ่นะครับ ส่วนช่วงลำตัวส่วนบนเนี่ยจะเล็กนะครับทำไมถึงเล็กนะครับเพราะว่าก็คืออย่างที่ว่าครับเราไม่ได้ออกกำลังของมันและที่สำคัญนะครับเอ๊ะแล้วทำไมนักจักรยานเขาไม่ค่อยแบบว่าเล่นกล้ามเนื้อส่วนบนให้มันใหญ่ๆเล่นกล้ามอะไรนะครับเพราะว่าเหตุผลนะครับเรื่อง aerodynamic นะครับก็คือว่า ยิ่งเราแบบข้างบนเนี่ย เรียวๆเท่าไหร่นะมันก็ aero เท่านั้นนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่ากีฬาจักรยานเป็นกีฬาของ aerodynamic นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยแบบว่าไม่เล่นช่วงบนให้มันใหญ่ไม่งั้นมันต้านลมหลักการเป็นอย่างนี้นะครับผมโอเค แล้วคราวนี้ ก็มีคำถามอีกนะครับถามว่า ปั่นจักรยานแล้วขาจะใหญ่ไหม <laughs> โดยเฉพาะสาวๆนะครับเครียดมากนะครับว่าเอ๊ะปั่นจักรยานแล้วขาจะใหญ่หรือเปล่านะครับ ก็คือ ถ้าสังเกตนะครับนักปั่นระดับโปรครับ ส่วนขาที่ใหญ่คือ ส่วนช่วงบนตัวนี้ครับต้นขาตรงนี้ครับ โดยเฉพาะพวกเก่งๆนะ <laughs> ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับพูดกันตรงๆนะแต่ใหญ่แบบว่า ไม่ใช่ใหญ่แบบคนที่เขาเล่นกล้ามนะครับ ก็คือ ใหญ่ในลักษณะที่ว่ามันมีความลีนนะครับเพราะว่ากีฬาจักรยานเป็นกีฬา endurance นะครับเพราะนั้นเวลาที่เราออกกำลังกายไปมากๆเนี่ยกล้ามเนื้อเราแข็งแรงครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่า ใหญ่โตอะไรมากนะครับแต่ว่ามันใหญ่ในระดับที่ว่า ใช้ในการแข่งขันในการออกแรงเฉยๆนะครับและคราวนี้หลายๆท่านสงสัยอีกเอ๊ะแล้วน่องมันจะโตเป็นสามล้อไหม <laughs> คือสามล้อครับที่ว่าน่องเขาโตครับเพราะว่ารถสามล้อครับมันหนักนะครับมันหนักเฉพาะตัวโครงรถเองก็หนักแล้วนะครับแล้วพอเวลาที่มีผู้โดยสารครับยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะครับคือว่า เขาไม่ได้ปั่นแบบ endurance นะสามล้อ คือปั่นประมาณว่าปั่นหนักๆตลอดนะปั่นหนักๆตลอดมันก็เหมือนเล่น weight ขาตลอดนะครับพอ weight ขา ตลอดนะครับเจ้าตัว ที่เขาออกแรงคือเขาใช้น่องนะครับน่องแล้วก็ต้นขาจริงๆก็ใหญ่นะครับอันนั้นคือเพราะว่าเขา weight ขานะครับแต่ว่าถ้าเป็นการปั่นนะครับถ้าเราปั่นแบบโซน2นะครับโซน1โซน2นะครับ ปั่นเกียร์เบาๆนะครับแบบว่าควงขาไปเรื่อยๆนะครับผมว่าไม่ใหญ่นะมีแต่จะเล็ก <laughs> ส่วนใหญ่นะครับถ้าสังเกตพวกนักปั่นระดับโปรช่วงน่องอ่ะเขาเล็กนิดเดียวนะครับแต่ว่ามาใหญ่ช่วงข้างบนตรงนี้แทนนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ใหญ่แบบน่าเกลียดนะครับแล้วถ้า เราแบบว่า สุภาพสตรีนะครับใส่กระโปรงใส่กางเกงครับก็ มองไม่เห็น <laughs> ว่างั้นนะครับโอเค ก็ คลิปนี้สั้นๆนะครับหวังว่าน่าจะเป็นข้อมูลสำหรับผู้ที่เริ่มสนใจในกีฬาจักรยานนะครับว่ามันจะพัฒนาส่วนไหนบ้างนะครับก็แน่นอนครับตั้งแต่ก้นลงไปนะครับจนถึงปลายเท้าโน่นนู่นแล้วครับ <laughs> แล้วก็ข้างบนนะครับข้างบนเนี่ยถ้าอยากจะให้แข็งแรงเพิ่มต้องหาอย่างอื่นเล่นเพิ่มนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสายแข่งจริงเขาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ส่วนจะมีซิกแพคไหมก็คงไม่ได้ครับแต่ว่า มันจะ burn ไขมันอย่างน้อยอ่ะมันก็ lean นะครับมันก็จะแบบพุงมันก็ไม่ใหญ่ๆแต่ว่าซิกแพคจะมาไหมคงไม่ใช่นะครับต้องเล่นอย่างอื่นเพิ่มนะครับผมแล้วก็ขาโตไหมนะครับถ้าควงขานะครับโซน1โซน2ปั่น endurance เยอะๆนะครับขาไม่โตหรอกครับ <laughs> โอเคนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับมีคำถามเพิ่มเติมนะครับทิ้งเอาไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมมาทำคลิปแบบนี้ตอบให้นะครับผมและเหมือนเดิมครับก่อนจากกันไปสุขภาพดีไม่มีขาอยากได้ต้องทำเอาเองนะครับผมขอพลังแห่งจักรยานจงสถิตแก่ท่านสวัสดีครับ
ฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น รันถึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมินายทอดกายเป็นชาติ